สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plants versus. Zombies นะคะ ในโลกของอียิปต์ค่ะ ตอนนี้เราเล่นด่าน สิบหก แล้วนะคะ เป็นเกมด่านสะสมการ์ดนะคะทุกคนมาเรามาดูกันว่าด่าน สิบหก เราจะได้การ์ดอะไร โอเค พี่ปุ๊กเลือกตัวนี้นะคะ Create a Power Tile ตัวนี้จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ มี Food Plant ออกได้หลายเอฟเฟกต์ ซึ่งมันเหมาะใช้กับ Lightning Reed มากเลยทุกคน ดังนั้นเราต้องใช้ทุกคน ก่อนอื่น เร่งเวลาก่อนค่ะ เก็บทานตะวัน ปลูกทานตะวัน ใส่ plant food effect เออใส่ Lightning Reed ใส่ Power Tile เลยฮึบใส่ ทีนี้เนี่ย จะจัดการในตัวนี้ได้ไหมวะเนี่ย จัดการได้ปะวะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน จัดการซอมบี้ได้ไหมเนี่ย ไม่อยากเสีย โอโอเค เสียก็เสีย ไหนๆก็เสีย เสียก็เสียไป เสียแล้วก็เสียไป ตอนนี้ซอมบี้ยังมาไม่เยอะนะ เลยยังไม่ใส่ food plant food plant กับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้ย แต่ว่าพี่ปุ๊กอะเสียทานตะวันไปหลายรอบมากเลยอะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเอาพี่ปุ๊กใส่เลยดีกว่า โอเค พอดีไง พอดีเนี่ย มันมาพอดีเลย โอเค โอเค ดักกากระทั่วไว้ ฮึบ ใส่แถวหนึ่ง โอเค เร่งเวลาค่ะ เร่งเวลาค่ะ โอ้ย พี่เสือเราไปซะแล้ว คือตอนนี้ถ้าเกิดใช้ food food plant อะมันจะไม่มีเหลือสำหรับด่านนะ แต่พี่ปูว่าใช้เหอะ ดูท่าทางมันต้องใช้แล้วแหละ กากระทั่วมาเยอะซะขนาดนี้ นี่ไง อย่างน้อยเหลือ เหลือให้เราสำหรับด่านหน้าบ้าง เฮ้ย เฮ้ย ใส่อีกค่ะ ใส่อีก ใส่อีก โอเค โหดมากแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยโหดมากแล้ว ให้เลือกว่าโหดตอนนี้กับด่านหน้าไม่มี food food plant ใช้ จะเลือกอะไร ไม่เอาเราต้องเลือก food plant มันทำให้เริ่มต้นเกมได้ดีมากเลยไงโอเคค่ะ ต้องใส่แล้วไหม ใส่แล้วไหม แฟกสุดท้ายไม่มาเลย โอเค ช็อต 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 อ่ะ ตอนนี้หมดแล้วเนาะ ทุกคนดูแถวบนดิ แถวบนจะแตกอะ เอา เอาตัวนี้ก่อนนี่ เอาตัวแรกก่อนนี่ เอาตัวบนนี้ก่อน เฮ้ย โอ้โห ทำไมไม่ไปช็อตตัวแถวบน แตกแล้วอะ เห็นไหม โอเค โอเค ด่านสิบหกแล้วทุกคน อย่างน้อยก็ ก็ผ่านอยู่ <laughs> ด่านนี้ยังผ่านอยู่ ฮึบ อ่ะ อ่ะ จึกไหม ตะกแตนจึก อย่า โอ้ย ให้จึกแป๊บเดียวเองอะ ขอจึกอีก ขอจึกใหม่ อ่ะ โอเค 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 ด่านสิบเจ็ดแตกไปหนึ่งแถวแล้วนะคะ ด่านนี้เอาระเบิดค่ะ รอบนี้ไม่มีไฟด้วย ใช้หนามได้เต็มที่เลยทุกคน ข้างล่าง เน้นไป ทุกคนไม่รอดแน่เลยอะ แถวล่างขอโทษนะ ใส่เสือไปก่อน กลัว โอ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยว ดี ดี ดีกว่าเสียของ ทุกคน วางผิดดีกว่าเสียของ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวพี่บุ๊กจะวางให้ใหม่สวยๆเลย แต่ตอนนี้ขอใจเย็นๆไปก่อน <laughs> เดี๋ยววางให้ใหม่สวยๆนะ โอเค โอเค ดีขึ้นแหละ มันถอนแล้วมันได้เงินไง มันถอนแล้วมันได้ตังค์ เฮ้ย เสียใจ หยิบไม่ทัน ข้างหลัง ข้างหลังไม่ได้ใช้ก็ถอนออกซะ เออ เรา เราเริ่มจัดการด้านหน้าได้แล้ว หนาม โอเค ใส่หนามทุกแถวเลยทุกคน เอ๊ะ ถอนเสือ ถอนเสือ เอามาใส่ตรงนี้แทน โอเค ใส่น้ำ ปึ๊บ ใส่น้ำสองแถวเลย เก็บ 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 ตั้ง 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 รวยแล้ว รวยแล้ว โอเค แหม เข้ามาลึกๆ เข้ามาปุ๊บ เหลือแต่หัวทุกคน Plant food ขออีกอันหนึ่งก็จะเต็มแล้ว โอเค ความจริงเมื่อกี้ก็เกือบแตกนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่แตกแถวแบบมาสร้างข้างหลังไว้ก่อนนะ เมื่อกี้ก็เกือบแย่เหมือนกัน แต่ตอนนี้โอเคแล้ว อ้าวมา food plant อันสุดท้าย ถ้ามีโผล่มาอีกพี่ปุ๊กก็ใส่ Lightning Lead นะคะ เห็นไหม เห็นมีตัวเขียวๆโผล่มาไหม พี่ปุ๊กยังไม่เห็นนะ นี่ไงแถวสองไม่มีจริงๆด้วย <laughs> อ่ามาใส่มาใส่ โอ้หนามเราโคตรโหด แต่ถ้าเจอไอตัวถือคบไฟก็ไม่ได้นะ ถือคบไฟก็ไปเหมือนกัน เรียบร้อย ต่อไปด่านสิบแปดค่ะ รถเข็นรถเข็น ไม่ให้พี่เลยเนาะ ปกติอยากเลือกตัวนี้นะคะ แต่ว่ามันซ้ำไปตั้งแต่ Dark Age แล้วนะ น้องๆอยากเห็นพืชใหม่ๆบ้างใช่ไหม เออโอเค งั้นพี่เอาตัวนี้ละกันนะ Fire Pea Shooter ค่ะ ส่วนใหญ่น้องๆจะเห็นว่าพี่ปุ๊กจะใช้ตั๊กแตนเยอะ เบื่อยังอ่ะ เบื่อตั๊กแตนยังอ่ะ ตั๊กแตนกับเสือเบื่อยัง งั้นพี่ปุ๊กจะลองไม่ใช้ตั๊กแตนเสือ ไม่ใช้ปุ๊บอาจจะแพ้เลยก็ได้ <laughs> โอเค ทุกคนไม่ต้องห่วง เพราะว่าเรามี food plant เต็ม เต็มอัตรา ฮึบ โอเค เดี๋ยวเคลียร์ให้ เก็บ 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 เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้ อย่ามาขโมยของฉัน เฮ้ย จะพยายามจะลองใช้ ใช้ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยดีไหม ทุกคนอาจจะได้เห็นว่ามันเก่งขนาดไหน เราเลเวลสามแล้วด้วยไง ก็ถือว่า เลเวลโอเคอยู่ นี่ตัวนี้นี่มันสร้าง gravestone ต้องรีบฆ่ามัน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงก็แก๊กเนี่ยก็แก๊กเนี่ย คือมันมันมันเคลี้ยงกระดูกไปเนี่ย มันยังไม่โดน มันยังไม่โดน อ้าวแถวบน แถวบน เราต้องจัดการแล้ว แถวบน รอแป๊บ โอเค ขอใส่ <laughs> โอ้ยสุดยอด ใส่ plant food แล้วสุดยอดมาก ฮึบ ฮึบ ขอใส่น้ำข้างหน้าด้วยแล้วกัน เอ้ย โหดอยู่ โหดอยู่ โอเค โหด โหด ทุกคนโหด พี่ปุ๊กพูดเลย ดูแล้วโหดมาก ตายเร็ว มาสิ มาสิ ด่านนี้ มีแต่ไฟ ให้หนามข้างหน้าอันหนึ่ง ร้อนไหมล่ะ ร้อนไหมล่ะ เจอไฟเผาร้อนไหม โอเค ใส่หนามข้างหน้า อ้าว แฟลกที่สองมาแล้วนะคะ โอ้โห ขโมยเก่ง ขโมยเก่ง แถวไหนมาเยอะ เดี๋ยวใส่แผ่นฟูดเลย แถวไหนมาเยอะใส่แผ่นฟูดเลยนะ พูดจริงๆนะ ดูเมาส์ยากมากเลยอะ น้องๆเคยเห็นเมาส์ของพี่บุ๊กทันไหม พี่บุ๊กยังมองเมาส์ตัวเองแบบยากจริงๆ สีเดียวกับกับเมาส์ด้วยนะ ไฟเนี่ย โอเค สวยสวยสวย ด่านนี้ถือว่าสวย ถือว่าเป็นการใช้ใช้พืชใหม่ได้คุ้มค่ามาก โอเค เอาปึ๊บ เอาแล้วเรามาใส่เลนล่างทำไมเนี่ย <laughs> กลัวไม่ได้ใช้ เรียบร้อย สวยค่ะ ต่อไปด่านสิบเก้าจ้า เอาระเบิดไปใช้ไหม รอบนี้มีไฟแล้วนะคะ มีตัวถือคบเพลิงแล้วนะ พี่ปุ๊กไม่ใช้ตัวพื้นหนามแล้วนะ เอาเห็ดไปด้วย รอบนี้อาจจะใช้เห็ดเยอะๆ จะได้ไม่ซ้ำ รอระเบิดตรงนี้แล้วกัน รอแป๊บ รอแป๊บ สองแฟกเหรอ สองแฟกเองอะ ฮึบ โอเค โอเคที่ไหนล่ะ ระเบิดพื้นไปเลย เอ๊ะ มันจะเผาระเบิดเหรอวะ ตุ้มดิ ตุ้ม โอเค โอเค อ่ะ ข้างล่างเอาระเบิดไปก่อนนะ ข้างล่างเอาระเบิดไปก่อน อุ๊ย ไหวไหมอะ กลัวมันไม่ทัน โอ้ย มันกินตั๊กแตนเราไปแล้ว เดี๋ยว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 พี่เสือช่วยด้วย พี่เสือช่วยด้วย รอแป๊บ รอแป๊บ โอเค ทันตะวัน เงินไม่มีว่ะ เงินไม่ค่อยมีเลย โอเค ข้างล่างปลอดภัยแล้วทุกคน ระเบิดวางไว้หน้าตั๊กแตน อ้าวชนะแล้ว เอ้ยยัง ยังมีมากระปิดกระปอยมานิดนึง มีกระปิดกระปอยมานิดนึง อ่ะเรียบร้อยค่ะ หมดค่ะ ด่านต่อไปด่านสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ด่านที่ยี่สิบค่ะ โอ้ ต้นนี้นะคะ ดีมากกระบองเพชรนะคะ มันสามารถเอาวางไว้ข้างหน้า แล้วก็กลายเป็นหนามได้ด้วย แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นหนาม มันก็สามารถยิงได้ด้วย แต่ว่ามันต้องไว้ข้างหน้าสิ รอบนี้มีทั้งกากันทั่ว มีทั้งไฟ ดังนั้นพี่ปุ๊กต้องระวังไว้ให้ดีๆ มันมีแค่แฟลกเดียวเองอะเอางั้นพี่ปุ๊กใส่ใส่ฟุตแพนในกาศนี้นะ โอเค ใส่ระเบิดไว้ข้างหน้าทานตะวัน ฮึบ มาถึงปุ๊บระเบิดปั๊บเลย อุ๊ยอยากได้ระเบิดอีก กากระทั่วมา ใส่ฟุตแฟฟุตแพนก็ได้อะ อ่ะระเบิดไว้ตรงนี้ ป้องกัน ป้องกัน เยี่ยมยอดเลย แต่ฟูดแพนเหลือแค่สองอัน ด่านหน้าต้องระวังไว้ให้ดีๆ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เดี๋ยวด่านหน้านะคะ เราก็จะมาที่ด่านที่ ยี่สิบ นะคะ และนี่ก็คือ high score ของพี่ปุ๊กแล้วนะคะ ก็คือยังไม่เคยสูงไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่ปุ๊กจะผ่านไปถึงด่านที่ ยี่สิบห้า หรือเปล่า เจอกันใหม่พันหน้าค่ะ บ๊ายบาย